เอาวันเดียวมาสร้างกุฏิ
อืม
หลังใหม่ อุทิศส่วนบุญกุศลให้ไอ้ชิงช้าเนี่ย
ครับ
เปิดบริจาควันเดียวได้700,000
โอ้ คือเขาให้ตัวเลขเหรอครับ
ใช่ เขา มันถูกกันแล้วไง
อ๋อ
ถูกกันแล้วเขาเอามาถวายไง
ครับ
บอกว่ากุฏิหลังนี้ราคา700,000เขามาถวายวันเดียวเลย
โอ้
พอผู้ใหญ่บ้านประกาศ บอกว่าหลวงปู่วัดป่าจะสร้างกุฏิหลังใหม่
ครับ
พอผู้ใหญ่บ้านประกาศก็ทยอยเอามาเลยวันเดียวนะ
อืม
ได้700,000
ได้700,000
ถูกจนเจ๊งเลย
โอ้
ถูกจน เงิน10 ล้านที่เอามาตบท้านี่ พูดง่ายๆหมดภายใน7
หมดเลย
วันนะ
โอ้ ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางนะฮะเชือกผูกคอนะครับ FC ครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของปู่นะครับผมหลังจากที่ท่านได้เสียไปแล้วท่านก็กลับมาบอกแนวทางตัวเลขนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับทางช่องก็มีโอกาสได้ทำเป็นครั้งแรกนะครับผมก็เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังจากปากปู่ดีกว่านะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับผมแนวทางของเชือกผูกคอนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ
พรอนุโมทนา
ครับ ครับได้ยินว่ามีอะไรนะฮะ
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
ลูกศิษย์อะไรครับปู่คือยังไง
เออแต่คือว่า ปู่ว่าลูกศิษย์ปู่ไปเฮ็ดอิหยังก็คือ
เรื่องไหนเรื่องบักซิ่งซ่า
มาบอกโชคลาภ ครับผม
เรื่องบักซิ่งซ่าเนาะ
ครับผม
เรื่องบักซิ่งซ่านี่ หลวงตา สิบอกให้ฟังมันเป็นลูกศิษย์
ครับ
ของหลวงตาของหลวงปู่นี่ล่ะ
ครับ
ก็ ตอนหลวงตามาอยู่ใหม่ๆมันก็ มาขอเป็นลูกศิษย์
ครับ
แต่ มากับหมู่เขานั่นแหละในหมู่วัยรุ่น
อืม
แต่ว่าก็มีลูกมีเมียกันหมดทุกคนแล้วแต่อายุยังหน่อยกันอยู่
ครับ
นะ มันก็บอกว่าโตบักเชียงชาเนี่ยมันเด่นกว่าหมู่เพราะว่ามันมีปัญหา
ครับ
เรื่องครอบครัว
อ๋อครับ
พอมาอยู่น้ำปูแล้วมันก็เว้าเรื่องต่างๆเรื่องครอบครัวมันน่ะให้ปูฟัง
ครับ
ก็เลยบอกว่าให้มึงใจเย็นๆ ให้มึงเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขา เป็นที่ยึดเป็นที่นั่งในสาธารณะในใจของมึง
ครับ
เป็นสาธารณะในใจของมึง ปัญหาในโลกนี่มันเป็น อนิจจาอนิจจังมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นมึงอย่าไปใส่ใจปัญหามันเกิดขึ้นมันก็พร้อมที่จะแก้
ครับ
มันเกิดขึ้นมาเพื่อรอให้เขาแก้
อ๋อ
ถ้าเขาแก้ได้แล้วมันก็ สบาย แต่ว่ามันเป็นเขาเอิ้นว่าเป็น สิ่งที่มา เฮ็ดสร้างบารมีให้เฮา ถ้าเฮาแก้ปัญหาของเฮาได้บารมีเฮาก็เกิด
ครับ
ก็เทศบอกไปหลายเรื่องอยู่ดอก ก็เลยเพิ่นก็เลยดีใจนะดีใจแล้วก็พอใจในตัวหลวงพ่อก็เลยมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหา
อืม อ๋อครับ
หลวงตาไปอยู่ใหม่ๆนะมาอยู่ใหม่ๆก็ พอดี เขามาหาอยู่นำกันนี่ลูกศิษย์ช่วงนั้นที่มาฝากเนื้อฝากตัวก็มีอยู่ประมาณ5 คน พร้อมกับบักชิงสาเนี่ยร่วมกับชิงสาเนี่ยแต่ที่ตนผู้เดียวคือบักชิงสา
ครับ
มันมีปัญหา
ครับ
บอกว่ามึงอย่าเฝ้าคำมึงสิคิดหยังนะมึงอย่าเฝ้า
ครับผม
ให้มึง มาหาหลวงพ่อสู่มือ ทำวัดสวดมนต์ ไหว้พระ นั่งภาวนาทุกมื้อแล้วมึงสิแก้ปัญหาได้
อืม
แต่ว่าปัญหาของหมอน่ะมันลึกเกินที่จะแก้เพราะว่ามนุษย์ปัญญามนุษย์เนี่ยมันจะแก้บ่ได้เพราะว่ามันมีปัญหาร่วมเราเข้ามาทั้งสองทางแม่นบ่ล่ะเรื่องครอบครัว
ครับ ครับ ครับผม อืม
หมอก็ เศร้าอยู่ดอกเคยเห็นหมอเศร้าอยู่ก็พยายาม
ครับ
คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟัง แต่หมอ เป็นคนที่ คือสิบ่
ก็ซื้อว่าหาทางออกบ่ได้ว่าเถอะปู่
หาทางออกบ่ได้
ครับก็เลย
ก็บอกง่ายๆวาสนาหมอมาถึงจุดหัน
ครับผมอืม
แล้วไปทำอะไรครับปู่ครับ
วันที่8หลวงปู่มาอยู่นะ
ครับ
พอนับไปวันที่
ครับ
8ก็ได้ข่าวว่า ลูกศิษย์ อีก4 คนนั่นแหละขี่รถมาบอกว่าบักชิงช้าน่ะมันผูกคอตายเราปู
โอ
เนี่ย้ผมไปเบิ่งมาเนี่ยยังไม่ตำรวจยังไม่ทันไหนมาเลยผมฝากมาบอกปู่ก่อน
ครับผม
ก็เลยบอกว่า มันคงสิถึงวาระของมันนั่นแหละ ผมมึงไปเอาเสือกมาเด้อ
ครับ
ไปเอาเสือกที่เป็นเส้นที่มันผูกคอตายน่ะมา ปู่เสียวมาหยัง เสียวมันมาอยู่น้ำวิญญาณมันอยู่เสือกนั่นแหละ
ครับ
หลวงปู่ที่โตนมันหลวงปู่อยากให้มันมาอยู่น้ำ มันทำแค่7 มื้อเนี่ยมันบ่สามารถที่ซึมซับเข้าใจมันได้
ครับ
หลวงปู่เสียมันมาอยู่น้ำมัน
ครับ
เสียมานั่ง ฟังธรรมฟังเทศน์กับหลวงปู่ตลอดไปเลย
อ๋อครับ
ไปใส่ก็เดี๋ยวมันไปน้ำ
ครับ
จนกว่ามันจะเข้าใจในธรรมะ
ครับ
เขาก็เลยไปเอามาให้
อ๋อ
ก็ไปตัดมาประมาณ คดเข้ากันนี่ก็ได้เง่าเติมล่ะ
ครับ
บานนี้ชิงช้าเอ้ยมึงเบิดกรรมเบิดเวรมึงแล้วถึงมาละของมึงแล้ว มึงบ่ต้องไปไสเด้อมึงมาอยู่นำปู่เด้อ
ครับ
ปู่สิเอามึงมาอยู่นำ ถ้ามึงมี ปัญหาหยังมึงก็มาถามปู่
ครับ
มึงอยากให้หยังปู่มึงก็เอามาให้มึงอยากได้ ให้ปู่ อยู่สุขสบายบ่ทุกข์คือมึงให้มึงหามาให้
ครับ
หามาให้ปู่เด้อเพื่อสร้างบุญบารมีให้กับตัวมึงเอง ปู่ก็สิเอาสิ่งดีๆเนี่ย ไปสร้างเป็นบุญเป็นกุศลให้กับมึง
ครับ
ต่อไปทุกภพทุกชาติมึงก็จะได้มีเสบียง
อืม
ปรากฏว่าเนี่ยมันขึ้นมา ยังมาบอก
โอ้
ขึ้นแล้วเลยเพราะเอามานี่
ครับ
เขาเอามาขึ้นวันที่ 15แม่นบ่
ครับ ครับ
ขึ้นวันที่15พอดีเลยไอ้มันผูกข้อตาย
ครับ
ย่ำช่วงบ่ายๆขึ้นน่ะไปขึ้นวันที่ 15แล้วมันมาน่ะเขาเอามาตอนแรก
ครับ อืม ครับ
ปรากฏว่าตอนกลางคืนย่างมาบอกเลยดิย่างมาเคาะประตูเลย
ครับ
เคาะประตูป๊อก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  ก็บ่ฟัง
อืม
ก็ฟังอยู่แต่ว่าหันบ่เปิด
ครับ
เพราะว่าเฮาเป็นพระแม่นบ่ล่ะแต่มันอยู่ในป่าช้าสิมาเปิดโลดมันก็บ่ได้เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาวิกาล
ครับ
ท่านครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าคันมีคนมาเคาะห้องกลางคืนอย่าฟ้าวอืออย่าฟ้าวอือ
อืม
อย่าฟ้าวขานรับเพิ่นว่า
ครับ ครับ
ให้ ฟังมึงก่อน อย่าฟ้าวไปถามอย่าฟ้าวไปส่งเสียงอย่างสิ้นน่ะฟังมึงก่อน
ครับ
ก็เลยฟัง
อืม
ท่านมาเข้าเคาะอีกป๊อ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 ก
อืม
ปูปูว่าซั่น
อืม
เอิ้นพร้อม
ผมเองผมเองว่าซั่น
อืม
ครับ
ผมชิงช้าว่าซั่น
โอ้
อ๋อ
มาเอิ้นปานนั้นเลยบ่ปู่
เอาเขาว่ามึงตายไปแล้วบ่แม่นบ่บ่ตายบ่ตายว่าซั่นมันว่า
โอ
อืมครับ
้
ผมมาอยู่กับปู่แล้วผมบ่ตายว่าซั่น
โอ้ครับ
ก็เลยว่า เอาเขาว่าซั่น มึงอย่ามาหลอกปู่ดิปู่ย่านแห้งย่านผีอยู่อ่ะ
เออ
หมู่ผมบ่แม่นผีผมเป็นชิงช้าว่าซั่น
เออ
ลูกศิษย์ปู่นั่นล่ะว่าซั่น
ครับผม
ก็เลยเปิดประตู ออกไปนี่โอ้ยผมพาบ่มีตั้งเธอเลยก็ยังว่ามันบ่มีไผอ่ะ
เออ
แปนจึงปึงเลยเดือนง่ายๆน่ะ
เออ
กูว่าแล้วมึงสิมาหลอกกูอ่ะ
เออ
มึงมาอีหยังล่ะมึงขับมึงมาดีมึงก็มาดีเด้อขับมึงมาหลอกปู่มึงจะมาหลอกแล้วมึงอยากให้ปู่ตายไปนะมึงบอกก็เลยวางทีนะ
เออ
เพิ่นสิบ่ฮู้โตบ่จัก
มึงกับปู่หัวใจไว้ตายนี่ตายไปน้ำกันบ่ได้บุญแน่มึงว่ะ
ครับ
ก็เลยปิดประตูแล้วเขาไปแล้วก็ไปแผ่เมตตาให้มันนั่นล่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
สวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาให้มัน แล้วก็แผ่เมตตาเสร็จแล้วก็งองหัวลงนอนแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามาเว้าอยู่หน้าประตูคือเก่าน่ะ
อืม
ผมบ่ได้มาทำลายปู่ผมบ่ได้มาหลอกปู่ผมบ่ได้มา
ครับ
ประสงค์ร้ายต่อปู่ทั้งสิ้น
เออ
ผมเอาโชคมาให้ปู่ว่าซั่น
ครับ
อืม
อืมอืม
ผมบอกปู่บอกผมมาคันยังมีหยังอยากให้ปู่ก็เอามาให้
ครับ
ผมก็อยากได้บุญคือกันว่าซั่นมันว่า
โอ้ครับผม
ผมก็เลย สิเอาโชคมาให้ปู่เพราะว่าโยมอยู่นี่เขามักเล่นเลขว่าซั่น
ครับ
อืม
ผมจะเอาเลขมาให้ปู่ว่าซั่น
อืมครับผม
ตัวใดล่ะก็เลยวางสินะ589ว่าซั่น
โอ้
589แม่นอีหลีบอกมึงอย่ามาตั๋วปู่เด้กับตั๋วปู่นี่ปู่ก็อยู่นะมึงบ่ได้เด้โยมเขาไล่ขาปู่หนีเด้ว่ะ
ครับ
แม่นว่าซั่นผมไปถามหมู่มาแล้วว่าซั่น
เออ
ไปถามหมู่มาแล้วหมู่เขาฟันธงตัวนี้เบิดว่าซั่น
ครับ
บอกเพิ่นไปรวดว่าซั่น
อืมครับ
589ออกแน่นอนปู่ว่าซั่น มันเลขอีหยังล่ะก็เลยว่า เนี่ยเลขไทยเฮานี่ล่ะ
ครับ
เลขที่เขาซื้อกันวันที่10วันที่1วันที่16นี่ล่ะว่าซั่น แม่นแน่นอนเนาะชิงช้าว่าซั่นก็ว่าซั่นเดี๋ยวคันมันออกตัวนี้ปู่สิให้โยมเขาทำบุญ
ครับ
อุทิศส่วนบุญไปให้มึงโอ้ยสาธุครับปู่สาธุผม บ่ไปไสดอกผมอยู่นำปู่นี่แหละว่าซั่น
โอ้ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็น แนวทางนะครับของหลวงปู่นะครับ ผมได้เล่า ถึงลูกศิษย์นะครับ ลูกศิษย์ที่ท่านได้เสียไปแล้วนะครับ ผมว่ากลับมาบอกเลขนะครับ FC ครับผมเอาอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC ครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หางเดียวนะครับ FC ครับผมลองพิจารณาดูนะครับ589นะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ